ช่วงเวลานี้มีทั้งเหตุการณ์แล้วก็คดีที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพิ่งจะมีคำสั่งแล้วก็ออกนโยบายนะครับ เป็นคำสั่งเด็ดขาดให้กวาดล้างกลุ่มแก๊งเด็กและเยาวชนกวนเมืองทั่วประเทศ ภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือนด้วย แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เรียกว่ารับนโยบายใหม่เลยทีเดียวนี่นะครับคุณผู้ชม
อืม
มีเด็กอายุเพียงแค่ สิบสาม ปี พาเพื่อนนะครับควงมีดไปไล่ปล้นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ กลางเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ขณะที่ตำรวจนะครับใช้เวลาไม่นานตามจับยกแก๊ง พร้อมด้วยอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุด้วยครับ เนี่ยฮะอายุเพียงแค่ สิบสาม ปีก็มาก่อเหตุถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชน
ค่ะ
เห็นว่านะครับมีกลุ่มเยาวชนประมาณ สี่ถึงห้า คนนะครับตามที่ปรากฏในคลิปภาพนี้นะครับ เรื่องนี้พันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับ พร้อมด้วยพันตำรวจโทฐานานนท์นะครับอธิพันธ์ศรีรองผู้กำกับการสืบสวน และเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองพัทยา ควบคุมตัวเยาวชน ห้า คนพร้อมด้วยของกลาง เป็นอาวุธมีดปลอกผลไม้ความยาว ห้าสิบ เซนติเมตรโอ้โห
ค่ะ
ยาวพอสมควรเลยนะ
อืม
สำหรับมีดนี้นะครับ เป็นมีดปลอกผลไม้จำนวนหนึ่งเล่ม และอีกเล่มหนึ่งนะครับ เป็นอาวุธมีดขอ หลังจากทั้งหมดตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีร่วมกันปล้นทรัพย์นักท่องเที่ยวชาวคูเวต โดยมีผู้เสียหายหลายรายด้วยครับเนี่ยฮะก็มาเป็นกลุ่มแก๊งนะ
ค่ะ
สำหรับเด็กและก็เยาวชนต้องกวาดล้างอย่างจริงจังต่อไปนะครับ
อืม
สืบเนื่องจากช่วงเวลาประมาณตีสามนายโมบารุกอาลีสัญชาติคูเวตที่เดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองพัทยา ถูกกลุ่มเยาวชนประมาณสัก สี่ถึงห้า คน ใช้อาวุธมีดข่มขู่ แล้วก็ทำการปล้นภายในซอยเย็นสบายพัทยาใต้ หมู่ที่สิบ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ช่วงที่เกิดเหตุก็แน่นอนตีสามคุณรัน
ค่ะ
ตีสามก็ส่วนใหญ่คนที่เป็นมิจฉาชีพก็จะใช้ช่วงเวลาดังกล่าวในการก่อเหตุนะครับ เพราะว่าแน่นอนคนส่วนใหญ่ก็จะหลับนอน แต่ว่าที่พัทยาอาจจะเป็นเมืองท่องเที่ยว
อา
ก็จะยังคงมีนักท่องเที่ยวเที่ยวกันอยู่นี่นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้น ผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้มีดข่มขู่ปล้นเอาเงิน แต่ว่าผู้เสียหายไม่ยินยอม ทำให้กลุ่มวัยรุ่นใช้อาวุธมีดวิ่งไล่ฟัน ก่อนที่จะมีชาวบ้านพยายามเข้ามาช่วยเหลือนะครับทำให้กลุ่มวัยรุ่นแตกฮือ พากันวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง
ค่ะ
โดยผู้เสียหายที่เป็นชาวคูเวตได้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปขณะวิ่งไล่ตามกลุ่มวัยรุ่นรายนี้ ซึ่งขณะนั้นมีตำรวจผ่านมาพอดี จึงสามารถควบคุมหนึ่งในผู้ก่อเหตุได้ ก็คือเด็กชายซีนะครับ ส่วนที่เหลือพากันวิ่งหลบหนีไปได้ ก่อนที่ตำรวจจะลงพื้นที่ติดตามอีกสี่คนที่เหลือ พร้อมอาวุธของกลางได้ทั้งหมดนั่นเองครับ ก็มากันเป็นกลุ่มแก๊งนะครับ
ค่ะ
รวมๆก็ประมาณ ห้า คนนะสำหรับแก๊งนี้
อืม
โดยนายอีเนี่ยหนึ่งในเยาวชนที่ก่อเหตุเล่าให้ฟังบอกว่าตนพร้อมเพื่อนทั้งหมดออกมาเที่ยวเล่นในเขตเมืองพัทยา แล้วก็ได้ถูกนายเจอายุ สิบเจ็ด ปี และนายเคอายุ สิบหก ปี ทั้งสองคนยังคงหลบหนีอยู่นะครับ ชักชวนให้มาก่อเหตุปล้นเงินนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ คือเพื่อนชวนมาปล้นนะก็ลงมือเลย
ค่ะ เออ
นี่นะฮะก็ค่อนข้างนะครับน่ากลัวอยู่เหมือนกัน ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุสำเร็จมาแล้วหนึ่งครั้ง โดยได้เงินมาทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
อืม
แล้วก็เงินจำนวนดังกล่าวนำมาแบ่งกัน เจ็ด คน ก็ตกคนละประมาณ สองร้อย บาท
ค่ะ
จากนั้นถัดมาอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ จึงมาก่อเหตุซ้ำขึ้นอีก แต่ว่ารายนี้ไม่ได้เงิน เพราะว่ามีชาวบ้านเข้ามาช่วยเหลือ ก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้นั่นเองครับ
โอ้โห ต้องบอกว่ามีในส่วนของพาหนะนะคะที่ใช้ในการก่อเหตุก็คือเป็นรถจักรยานยนต์นะคะคุณอาน ซึ่งต้องบอกว่าซ้อนกันนี่เกินตามที่กฎหมายกำหนดด้วย จริงๆต้องซ้อนได้แค่สองคน
โดนอีกหนึ่งกระทง
เออ นะคะ
ฮะ
แล้วก็ไม่ใส่หมวกกันน็อกด้วย ซึ่งเข้าใจได้ว่าที่พัทยาเนี่ยเขามีสถานบันเทิงที่ให้บริการได้นะคะ แล้วก็เป็นที่ต้องบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหละ มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่อนข้างเป็นจำนวนมากนะคะ เราเพิ่งรายงานกันไปนะคะ เรื่องของเยาวชนนะ ตอนนี้คือการก่อเหตุอาชญากรรมเนี่ยอายุมันจะลดน้อยลงเรื่อยๆด้วย และที่สำคัญเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะรายงานว่าที่พัทยาก็ยังมีสาวประเภทสองนะคะ
อืม
ไปก่อเหตุลวนลามนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเพื่อที่จะปลดสร้อย มันเป็นเรื่องของการที่ใช้ลักษณะการไปจี้ปล้นชิงทรัพย์หรือว่าลักขโมยแบบนี้คุณอั้น แล้วก็ยังคงเกิดขึ้นที่พัทยาอีกแล้ว
ครับ นี่นะฮะก็ค่อนข้างที่จะต้องเร่งกวาดล้างจับกลุ่ม
ค่ะ
นะครับสำหรับกลุ่มแก๊งเยาวชนกวนเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่พัทยาหรือว่าจังหวัดอื่นๆเพราะว่าท่านผบตรก็นะฮะสั่งการนะฮะเข้มงวดเลยทีเดียวนะครับทั่วประเทศจะต้องเร่งกวาดล้างให้เห็นผลเป็นรูปธรรมภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังจากนี้ต่อไปนี่นะครับก็คือถ้าไม่เร่งกวาดล้างเนี่ยนะครับก็จะเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นพฤติกรรมลอกเลียนแบบหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในวัยนี้เนี่ยที่เราเรียกกันว่าเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นวัยรุ่นเลือดร้อนบ้างนี่นะครับแล้วก็มีพฤติกรรมที่พอเพื่อนชวนปุ๊บนะฮะก็เกิดความฮึกเหิมนะแล้วก็ทำตามที่เพื่อนชวนทันทีนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องฝากไปถึงผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่นะครับอาจจะต้องให้คำแนะนำแล้วก็ต้องดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับจะต้องให้พวกเขาเนี่ยนะครับคือสามารถที่จะอยู่ในกรอบแล้วก็ปฏิบัติตัวนี่นะครับไม่เป็นภัยต่อสังคมนั่นเองครับก็ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งกวาดล้างจับกุมสำหรับวัยรุ่นกวนเมืองด้วยละกันครับ
อืม ค่ะ